จีน Malaysia จับมือยกระดับความร่วมมือด้านการทหารและพลังงาน สอเขาล้มละลายแล้วเวเนซุเอลาประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก สื่อต่างประเทศเผยคู่เดทคนใหม่ของเจ้าชายแฮร์รี่ ติดตามได้ในเที่ยงวันทันโลก
สวัสดีครับเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลนะครับเป็นช่วงสุดท้ายในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์พบกับผมนะครับช่วงแรกเราไปทันโลกกับสรุปข่าวก่อนครับ
นายโรดริโก ดูเตอร์เต้ประธานาธิบดี Philippines กล่าวโจมตีสหรัฐอีกครั้งภายหลังสหรัฐสั่งระงับแผนการขายอาวุธปืนแก่ Philippines พร้อมหันมาเจรจาซื้อจากรัสเซียหรือจีนแทน จีนและ Malaysia ลงนามยกระดับความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศและพลังงานแล้วเมื่อวานนี้โดยนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักตกลงซื้อเรือลาดตระเวนชายฝั่งสี่ลำจากจีนพร้อมกันนี้กองทัพเรือของทั้งสองประเทศยังร่วมมือกันเพื่อรักษาสันติภาพในทะเลจีนใต้ นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นหารือกับดอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาในกรุงโตเกียวระหว่างดอองซานซูจีเดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการกำหนด ห้า วันโดยนายอาเบะให้คำมั่นว่าจะให้ความช่วยเหลือมูลค่า สี่หมื่น ล้านเยนคิดเป็นเงินไทยเกือบ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทในการสนับสนุนให้เมียนมากลับสู่กระบวนการสันติภาพกับชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆของประเทศ นายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนลงนามในข้อตกลงด้านเศรษฐกิจการค้าการเกษตรและระบบขนส่งกับนายซูรอนไบจินเบคอฟนายกรัฐมนตรีคีร์กิสถานในกรุงบิชเคกนครหลวงของคีร์กิสถานนอกจากนี้ยังมีกำหนดการร่วมประชุมนายกรัฐมนตรีขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ประจำปีครั้งที่ สิบห้า ในนครเซี่ยงไฮ้กับนายกรัฐมนตรีอีกสี่คนจากคาซัคสถาน รัสเซีย ทาจิกิสถาน และอุซเบกิสถานด้วย กลายเป็นข่าวฮือฮาในประเทศอิหร่านเมื่อกลุ่มผู้นำสวดคัมภีร์อัลกุรอานชื่อดังถูกกล่าวหาว่าทำทารุณกรรมทางเพศเด็กในโรงเรียนสอนศาสนาโดยครอบครัวเด็กผู้เคราะห์ร้ายตัดสินใจออกมาเปิดเผยเนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทางการ เจ้าหน้าที่บัลแกเรียยึดธนบัตรราคา ห้าร้อย ยูโรปลอมมูลค่าประมาณ สิบสาม ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยสี่ ล้านบาทมากเป็นประวัติการณ์ซ่อนอยู่ในถุงพลาสติกใต้น้ำใกล้กับเขื่อนแห่งหนึ่งโดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการนำธนบัตรไปซ่อนไว้ใต้น้ำเพื่อให้ดูเป็นธนบัตรเก่าใช้แล้ว ชาบัตกุลาหญิงผู้ลี้ภัยชาวอัฟกานิสถานที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกหลังขึ้นปกนิตยสาร National Geographic เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานสอบสวนกลางปากีสถานให้ประกันตัวหลังถูกจับกุมในข้อหาถือครองบัตรประชาชนปลอมโดยอาจถูกลงโทษจำคุกสูงสุด สิบสี่ ปี เวเนซุเอลาประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกส่อเค้าล้มละลายหลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหนักมาหลายปีประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อขั้นรุนแรงสินค้าอาหารและยารักษาโรคขาดแคลนอย่างหนักแถมโดนซ้ำเติมด้วยปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองล่าสุดเวเนซุเอลาถึงกำหนดชำระหนี้ของปีซึ่งมีสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งมากกว่าเงินสำรองของประเทศที่มีแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้น
ครับในช่วงสรุปข่าวทันโลกนี้รับรองไม่ตกข่าวสำคัญสำคัญนะครับผมอยากให้ดูหน้าปกนิตยสารฉบับหนึ่งนะครับ National Geographic นะครับดูเล่มนี้ครับเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้รับฉายาว่า Afghan Girl นะครับตอนที่ถ่ายภาพนี้เนี่ยสามสิบเอ็ด ปีที่แล้วตอนนั้นเธออายุสิบสอง ปีดวงตาสีเขียวของเธอที่มองด้วยทั้งความหวาดระแวงตอนนั้นเธอเป็นผู้อพยพเธอเป็นชาวอัฟกันนะครับก็คือคนประเทศอัฟกานิสถานซึ่งเป็นเอเชียใต้นะครับในประเทศนั้นพอมีมีสงครามเธอก็อพยพมาอยู่ที่ปากีสถานซึ่งมีชายแดนติดกันนะครับพออยู่ในค่ายผู้อพยพช่างกล้องสตีฟแมคเคอรีตากล้องมือดีนี่ก็ถ่ายภาพนี้ไว้แล้วมาลงปกก็เป็นภาพที่คนจำได้มากสุดในโลกปรากฏว่าสามสิบเอ็ด ปีผ่านไปชาบัตกุลาเนี่ยนะครับก็ยังโดนจับอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่สองอีกแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งครั้งแรกปีที่แล้วนี่เป็นครั้งที่สองถูกจับในปากีสถานข้อหาพกบัตรประชาชนปลอมนะครับซึ่งถ้าอย่างที่บอกข่าวก็บอกคือเธออาจจะโดนเนรเทศหรือจำคุกสิบสี่ ปีชีวิตเธอน่าสงสารมากแต่ชีวิตคนเดียวน่าสงสารไม่เท่ากับอีกสามสิบล้านชีวิตในเวเนซุเอลาตอนนี้สามสิบล้านชีวิตในเวเนซุเอลานั้นต้องบอกว่าทรมานมากครับเพราะประเทศนี้กำลังจะล้มละลายไปดูครับว่าทำไมถึงผมบอกว่าจะล้มละลายตอนนี้เวเนซุเอลาปีนี้นะครับ นี่ไปดูก่อนเป็นประเทศอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ตอนเหนือนะครับเนี่ยครับข้างบนสุดเลยนะครับติดกับโคลัมเบียข้างล่างลงมาด้านซ้ายของเขาด้านตะวันออกเขานี่คือด้านตะวันตกคือโคลัมเบียนะครับเหนือขึ้นไปก็เป็นคิวบาเป็นอเมริกานะครับประเทศนี้มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกท่านผู้ชมครับมีประชากรประมาณยี่สิบเก้าล้านคนพื้นที่นั้นใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ เก้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรประเด็นก็คือปีนี้หนี้ต่างประเทศที่ประเทศเวเนซุเอลาจะต้องชำระทั้งหมดประมาณ สามล้าน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทขณะที่เงินสำรองทั้งประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้มีอยู่ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทยังขาดไปประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะครับแล้วเงินสำรองซึ่งปีละมี แปดแสน ล้านนั้นหมดไปละเรียบร้อยนะครับคำถามคือว่าเวเนซุเอลามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับก็มีอยู่สี่เหตุผลเหตุผลที่หนึ่งก็คือเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาปีนี้ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ มหาศาลนะครับแล้วก็ติดลบต่อเนื่องสามปีมาแล้วนะครับแล้วคาดว่าจะติดลบไปอีกสามปีข้างหน้าจนถึงปี สองพัน หกสิบสอง เงินเฟ้อปีนี้คาดว่าเงินเฟ้อท่านผู้ชมเดาไม่ถูกหรอกครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเงินเฟ้อจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพผมยกตัวอย่างภาพสินค้า ชิ้นหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทปีที่แล้วปีนี้จะราคาหกร้อยบาทและในปีหน้าจะราคา หนึ่งหมื่น บาทนี่คืออัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลานะครับค่าเงินตกนั้นไม่ต้องพูดถึงทั้งหมดเป็นเพราะรัฐบาลใช้จ่ายเกินตัวนะครับแล้วก็ไม่ดูแลเรื่องภาคเกษตรให้ดีด้วยเรื่องที่สองครับเรื่องน้ำมันเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองเยอะที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประเทศมาจากการขายน้ำมันแต่พอ สองสาม ปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันตกต่ำนะครับโลกตกต่ำไปมากเพราะฉะนั้นรายได้ประเทศหายหมดนะครับแล้วก็พอมีหนี้สินเยอะก็ไปค้างหนี้บริษัทที่มาช่วยผลิตน้ำมันบริษัทที่ช่วยผลิตก็เลยเลิกช่วยวันนี้น้ำมันผลิตออกมาน้อยที่สุดในรอบ สิบสาม ปี เรื่องที่สามคือราคาอาหารเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทรมานใจเป็นความทุกข์ของคนเวเนซุเอลาเป็นอย่างมากเพราะว่าแต่เดิมพอเงินเฟ้อมากขึ้นราคาสินค้าแพงรัฐบาลใช้วิธีคุมราคาครับประกาศว่าร้านไหนขายอาหารห้ามขายแพงเกินราคาที่รัฐบาลกำหนดห้ามแบบนี้พ่อค้าก็ไม่เอาของเข้ามาขายเพราะมันขาดทุนพอปล่อยราคาก็ทะลุฟ้าอย่างที่บอกนะครับร้อยบาทปีที่แล้วปีนี้หกร้อยบาทปีหน้าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาทสำหรับสินค้าชิ้นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแพงไม่พอขาดแคลนด้วยอาหารยารักษาโรคทุกอย่างทิชชู่ก็ขาด เมื่อเปิดชายแดนโคลอมเบียนี่คนเป็นหมื่นเป็นแสนทะลักไปซื้อของคนบางคนที่มีสตังค์หน่อยถึงขนาดต้องบินไปอเมริกาเพื่อซื้อทิชชู่ใช้ในห้องน้ำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลาครับแม้ว่าการขึ้นค่าแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งล่าสุดปีนี้ขึ้นมาแล้วสี่ครั้งนะครับก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะค่าแรงทั้งหมดเงินเดือนทั้งหมดมีค่าแรงเฉลี่ยประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาทต่อคนต่อเดือน เรื่องที่สี่ครับเงินสดขาดทองคำขาดนะครับนี่ปีนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็ว่าเยอะแล้วและรวมปีหน้าด้วยอีกประมาณ ห้าแสน กว่าล้านไม่มีแล้วนะครับเงินหมดประเทศทองคำที่มีอยู่ก็เริ่มขายออกไปบ้างพอสมควรเพราะฉะนั้นความวุ่นวายวันนี้คนทรมานมากนะฮะวันนี้จะมีการชุมนุมใหญ่ครั้งในเวเนซุเอลาต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนี่เป็นบทเรียนการบริหารประเทศที่ผิดพลาดของเวเนซุเอลาครับจะปิดท้ายเบรกกันด้วยคำคมนะครับไปดูคำคมกันหน่อย คำคมวันนี้ บอกว่าแรงโน้มถ่วงไม่ได้ดึงให้ผู้คนตกหลุมรักบอกเป็นคำคมของใครนะครับเดี๋ยวเบรกที่สองจะมาเฉลยครับ
Tonight's the Night คืนสำคัญสัปดาห์นี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลธรรมดา ที่สามารถทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จเพื่อถวายพ่อหลวง ในฐานะลูกของพ่อ
น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝาง จังหวัดเชียงใหม่ บอกเล่าโดยลูกหลานชุมชนชาวบ้านยาง ในรายการทุ่งแสงตะวัน
กลับเข้ามาสู่ช่วงเที่ยงวันทันโลกกับผมเกษมสันต์วิรกุลนะครับช่วงนี้เราจะไปดูว่ามีข่าวน่าทันสมัยอะไรอีกบ้างเชิญครับ
สื่อญี่ปุ่นรายงานว่าร้านกาแฟอเมซอนแฟรนไชส์ของไทยที่เปิดร้านสาขาแรกในจังหวัดฟุกุชิมะซึ่งอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิไปเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรได้มอบความสุขเป็นอย่างยิ่งให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านคาวาอุจิและมิยาโคจิในเขตทามูระซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับโรงไฟฟ้า กำลังกลายเป็นที่จับตามองอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลนักแสดงสาวชาวอเมริกันวัย สามสิบห้า ปีจากซีรีส์ยอดฮิต Suits โดยมีหลายแหล่งข่าวพยายามที่จะค้นอดีตของเธอเกี่ยวกับเรื่องที่เธอเคยแต่งงานมาแล้วแต่ก็ยังคงไม่มีการยืนยันออกมาจากปากของทั้งคู่สำหรับเรื่องนี้ นครดูไบเปิดตัวเลโกแลนด์สวนสนุกครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดของดูไบเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาสวนสนุกแห่งนี้ภายในมีเครื่องเล่นและสิ่งดึงดูดมากกว่าร้อยชนิดรวมไปถึงมินิแลนด์หรือเมืองจำลองที่รวบรวมสถานที่สำคัญของโลกเช่นทัชมาฮาลของอินเดียตึกเบิร์จคาลิฟาซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของนครดูไบซึ่งสร้างจากตัวต่อเลโก้ถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ชิ้น ลูกช้างแอฟริกันสองตัวที่ลืมตามาดูโลกเมื่อเดือนที่แล้วของสวนสัตว์ปรากสาธารณรัฐเช็กถูกนำมาโชว์ตัวเป็นครั้งแรกซึ่งถือเป็นลูกช้างคู่แรกที่เกิดในสวนสัตว์แห่งนี้นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนโดยผู้แวะมาเยี่ยมชมสวนสัตว์จะมีสิทธิ์เลือกชื่อหนึ่งชื่อให้กับลูกช้างหนึ่งในสองตัวนี้โดยพวกเขาเลือกชื่อฮันโนนันดีและลูดอฟหรือลูดี้ให้กับพวกมัน สวนสัตว์แบงค์พาร์ครัฐไอโอวาที่สหรัฐอเมริกาเผยคลิปวิดีโอการอาบน้ำให้ลูกแรดเกิดใหม่ลูกแรดตัวนี้เป็นเพศเมียเกิดเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาและยังไม่มีการตั้งชื่อมีน้ำหนักตัวแรกเกิดประมาณ เก้า กิโลกรัมและเป็นหนึ่งในแรดเพียง เจ็ด ตัวที่เกิดในสวนสัตว์ทั่วโลกในปีนี้ เปรูปล่อยลูกเต่าหายากจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวลงสู่แหล่งน้ำในป่าอเมซอนซึ่งเป็นเต่าพันธุ์ทาริคายาตามโครงการอนุรักษ์ของทางการเปรูเต่าชนิดนี้เคยมีอยู่เป็นจำนวนมากแต่การตัดไม้ทำลายป่าและพัฒนาที่ดินทำให้ประชากรของมันลดลงอย่างรวดเร็วจนปัจจุบันเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
ช่วงที่สองของเที่ยงวันทันโลกส่วนใหญ่จะเอาภาพข่าวทันสมัยทันสมัยเทคโนโลยีมานำเสนอกันนะครับเมื่อสักครู่คุณภาสิทธิ์คุณริศลาได้พูดถึงเรื่องข้าวกันเอาไว้นะครับว่าจะแก้กันอย่างไรวันนี้มีการประกวดข้าวหอมมะลิโลกครับมีเขาประกวดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไปดูว่าใครชนะกันบ้างนะครับการประกวดนั้นเริ่มต้นอย่างที่เรียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับประกวดที่ Philippines ข้าวหอมมะลิไทยชนะเลิศครับปีต่อมาประกวดที่ Philippines เช่นเดิมข้าวหอมมะลิไทยยังชนะเลิศอยู่แต่พอปีถัดมาสิครับปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการประกวดใน Vietnam ข้าวที่ชนะเลิศคือข้าวพันปอซานจากเมียนมา ปีถัดมาประกวดที่ Indonesia ปรากฏว่าข้าวผกามะลิหรือข้าวหอมผกามะลิจากกัมพูชาชนะนะครับและปีถัดมาครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกวดที่ฮ่องกงข้าวหอมผกามะลิของกัมพูชาชนะ ร่วมกับข้าวแคลโรสจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับข้าวกัมพูชาประกวดที่กัมพูชาข้าวกัมพูชาชนะครับแต่คราวนี้เปลี่ยนพันธุ์เป็นข้าวหอมผกาลำดวนนะครับแล้วก็ยังมีข้าวกล้องหอมมะลิของไทยที่ชนะร่วมด้วยปีล่าสุดคือปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกวดที่ Malaysia ปรากฏว่าข้าวแคลโรสของสหรัฐชนะครับเห็นไหมครับประกวดกันมาเจ็ดปีปรากฏว่าข้าวหอมมะลิไทยชนะสามปีข้าวหอมมะลิกัมพูชาชนะสามปีนะครับแล้วก็ข้าวหอมจากอเมริกาชนะไปสองปีแปลว่าต่างประเทศเพื่อนบ้านเราวันนี้ก็ผลิตข้าวกันได้ดีพอสมควรนะครับไม่ใช่คุณภาพข้าวดีเฉยๆท่านผู้ชมครับดูแพคเกจจิ้งผมอยากให้ดูกล้องอันนี้กล่องอันนี้นะครับอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิผกาลำดวนนี่ผกาลำดวนนะครับนี่แพคเกจจิ้งน่ารักขนาดนี้ดูความทันสมัยเห็นไหมครับ นี่คือข้าวครับเขาขายกันกิโลละสามสิบห้าบาทกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทอันนี้เป็นข้าวกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยนอกจากจะช่วยแก้ไขในเรื่องราคาข้าวตกต่ำแล้วในเรื่องคุณภาพข้าวเราก็นอนใจไม่ได้นะครับต้องเร่งกันนะครับช่วงสุดท้ายครับจะพาไปดูภาพแปลกๆภาพในสไตล์ที่ไม่ได้ระวังตัวของประธานาธิบดีบารักโอบามาแต่ก่อนอื่นไปดูไวท์เฮาส์กันก่อนทำเนียบขาวครับห้องที่ประธานาธิบดี โอบามาใช้ชีวิตอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันนี่นะครับเป็นบรรยากาศทั้งหลายนั่นเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ นี่เป็นห้องทานข้าว นะครับนี่เป็นห้องประชุมห้องเตรียมงาน นะครับนี่เป็นห้องกระจกนะครับเพื่อรับแสงแดดกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่เราไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนเป็นทำเนียบขาวครับและ ภาพต่อไปนี้จะให้ชมครับนี่เป็นภาพสบายๆของบารักโอบามากับสตรีหมายเลขหนึ่งของเขานี่กับลูกสาวนะครับช่างภาพชื่อพีทซูเอซ่าเป็นหัวหน้าช่างภาพที่ทำเนียบขาวถ่ายเอาไว้ ภาพแบบนี้แหละครับเราไม่ค่อยได้เคยเห็นนี่ระหว่างนี่คนนี้คือช่างภาพครับ
My name is Pete Souza.
นายพีทซูเอซ่าที่ถ่ายภาพอัน นี้
I'm the chief
ถ่ายมานานเลยนะครับหลากหลายเดี๋ยวจะให้ดูภาพ
White House photographer. Essentially, I document, I see him in all aspects of his life.
ทั้งหลาย ว่าเขามีภาพอะไรบ้างนี่นะครับ นี่ออกจากเครื่องบินนะ
I don't think there's really anyone, but there's every once in a while, there's this unexpected moment that happens that you have to be Jacob Philadelphia said he had a question for the president.
เหนื่อยละ พักผ่อน หน่อยนะครับนี่ กำลังคุยกับ ภรรยาก่อนจะเดินเข้าไปใน งานนี่ นะครับน่ารักมาก เด็กชายเจ คอบ มาจากฟิลาเดลเฟียอยากจะรู้ว่าผมของประธานาธิบดีเหมือนเขาไหมประธานาธิบดีก็ก้มตัวลงให้จับว่าเหมือนกันไหมนี่เป็นความน่ารักอย่าง มาก
His head.
นะครับ นี่ในห้องทำงานครับห้องรูปไข่นี่ แสงตกที่ไหล่พอดีเลยนะครับงดงามมาก และนี่ขณะดูติดตามข่าวนะติดตามข่าวดูทีวีว่าข่าวเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมีภาพอีกนะครับ นี่น่ารักเชียว และนี่อยู่บนเครื่องบินนะครับอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวนะครับ นี่แล้วก็ ท่าทางสบายๆครับ เอาละครับนั่นก็เป็นทั้งหมดสบายๆนะครับที่นำมาฝากกันในเที่ยงวันทันโลกวันนี้นะครับพบกับผมได้ทุกวันแบบนี้นะครับในรายการ เที่ยงวันทันโลกนะครับก่อนที่จะเฉลยเนี่ยนะครับคำเฉลยครับไปเลยครับไปดูกัน แรงโน้มถ่วงไม่ได้ดึงให้ผู้คนตกหลุมรักเป็นคำคมของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ Gravity is not responsible for people falling in love นะครับเห็นไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ขนาดฉลาดแค่ไหนก็ยังมีความคมคายมีอารมณ์สุนทรีแรงโน้มถ่วงไม่ได้ดึงให้ผู้คนตกหลุมรักครับ นะครับเวลาหมดแล้วครับขออนุญาตลาไปแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า